มันตะวันแดงแจ้งวัฒนะแห่งนี้ เชิญพบกับ น้องดำดง
อุ้ยพี่คนเยอะมากเลยอ่ะ ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจอ่ะ ฉันจะเล่าเงาตอนย้อนไป อายุแกได้ไหวจ้าพอดี พอทุ่มก็มาแต่งองค์เยอะไปอันชักแถวเรียงรายไฟก็ดูของดี พอลมหนาวก็พัดไปโอ๊ยเขินอ่ะ ยายแหลมโซพีก็ออกมาที่แท่นลำ ชีวิตยายแหลมนี่นะ ต้องพึ่งพาเสียงเพลงย้อนนำ ฉันเราฮะใช่หรือเปล่าอ่ะโอ้ยเขินนะเนี่ย ทุกคืนต้องมายืนละเลงอะไรละนักเลงให้ได้จังหวะดีๆ ยักย้ายใส่เอวก็ดีอ้ว เนื้อคู่อ่ะ กระตาขา
ไหวไหมจ๊ะดำดงไหวไหมจ๊ะ
หนูไหวอยู่แล้ว โอ๊ย
เชื่อได้หรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ยเชื่อเลย
ไม่ไหวบอกไหวนะ
ไหวอยู่แล้ว โอ้ย เขินอ่ะ โอ้ โอ้
มึงร้องแล้วมึงพูดเนี่ย
ร้องอยู่อ่ะ ฮะ โอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ อุ้ยพี่ หนูเอามือกองกลับบ้านได้ไหมอ่ะ โอ้ยเขินล่ะ โอ้ยอะไรอ่ะ
รับรางวัลด้วย
อุ้ยอ่ะ บ้าจริงอ่ะ
โอ้ขายดีวันนี้ เป็นไร
โอ้ยเขิน
เขินทำไมผู้หญิง
หนูเขินอะไร ไม่ได้หรอกอ่ะ แล้วไหนมาอะไรอ่ะ พี่เขาจะเหน็บหนูอ่ะ
เขาคุยกับใคร
ไอ้เนี่ย
มึงรับเถอะ
โอเคอ่ะ โอ้โอ้โอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้โอ้ แล้วนะอ่ะอ่ะอ่ะ เขินไปหมดแล้วเนี่ย บ้าจริงอ่ะ อุ้ย อุ้ยไอ้ วันนี้ เหนื่อยอะพี่ ผมยาวสีขาวเกาจัง
ก็มึงลีลาเยอะ
โอ้ เฝ้าลังมีลูกคอยนั่งพัดไม่เอาใจ
มา
ที่ต้องใช้การโชว์ แต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ มาดัดแปลงกันเจ้าแววสะใจอยากจะดูก็ไปที่ไหนดีอะ
มาลงเวียเยอรมันตะวันแดงแจวักชนะ
เออ ใครจะมาก็มารีบมาเลยนะ เราจะกลับแล้ว
โอ้ไม่แบ่งบ้างเหรอ ทิปเนี่ย
เอ๊ะ
วันนี้ยังไม่ได้เลยเนี่ย เฮ้ย รับรางวัล เฮ้ย
บัดนี้ยายแล่มแกเรา
ยังไม่จบอีกเหรอ
ผมเธอสีขาวเกาจัง
เอ้ย
หมดเรี่ยวแรงโอ้เศร้าลังมีลูกคอยนั่งพัดวีเอาใจ เฮ้ยเป็นอาชีพเฮ้ยใช้ได้โหเฮ้ยตั้งแต่เราโตยังฮะ
ตากล้องตากล้อง
ว่า
ร้องด้วย
ไม่ร้อนเหนื่อยอ่ะ
จะเต้นอย่างเดียวเลย
งงมากเลย นี่
ช่างมัน ช่างมันเดี๋ยวเก็บไว้ให้ เดี๋ยวเก็บไว้ให้อย่างดี ลุกมา เป็นแดนเซอร์ให้ด้วยเพลงนี้ ได้ทิปเยอะแล้วเป็นแดนเซอร์
ต้องมีแดนเซอร์ด้วยเหรอพี่
เออ มาวัยรุ่น ไหนวัยรุ่นวัยรุ่นลุกขึ้นมา แกนบอเจียมาดืออยากรอมันชาป่าป่ายางงามมันเกยกันเรื่อเมื่อจะตุกีท่าอ้อยเจอตามกึดไฟเดียนยับทึบกึดเจโรซีไปรุ่นเพราะใส สมัยสอบไง เป็นมอเตอร์ไซค์ที่รัวแต่เนี่ยเวนแม่ต้องจู้เวนแม่ต้องเจีย
บาจริง
ดับตกแรงเนี่ยดอลเวนน้องชา
อุ้ย เขิน
ตอนก็คลั่งอยู่ละมังเกยจีชา
บาจริง
ประจอเจอเดเซอร์ตาสลาขางเฮา จูบแฟนนาวเวียเซกรู้แสกเข้า แบบตองกับปองกาวคอยมาเนี่ยคอยมาเนี่ยอันเจียต้องแน่ละแกคือสักนิดเฮ้ยพวกยาเสพติดละก็มาจุดชาเจีย กฎหมายตามจับเมียนเชิญเด็กเนี่ยระวังอ้อยจะต้องเสียต้องกรอ สมวิงวอน
เหนื่อยไหม
วัยรุ่นหนุ่มสาวแกชอบดมกาวอ้อยเล่งโตจอหัวลิงกีฬาที่พัฒนากันน้องซ้อ มีความซ้อต้องเปราะต้องใส่ เฮ้ย
อะไร
เต้นขนาดนี้กูไม่ต้องเกิดแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยพี่
เพลงคนนี้เพลงคนนี้
ไอ้แม่พี่ขาดนะ
ไม่ต้องเอามานี่ เฮ้ย เสียมาเสียมา แต่ของทางอยู่มันแกจีชาและจอเดินสลาตอมสลาขาวเขา หรือจุ๊บเป็นนะเวียนแต่ครูแสกเขาตอกกระปอกกาวห้อยมาดิห้อยมาเนี่ย แจะตอกเนี่ยแจะเกิดสั่งนิดนะพวกยาเสพติดละกอมเกิดชาเจียกฎหมายตามจับเนี่ยโชดเด็ดเนี่ยระวังไอเจียต้องเสียต้องรอ โอ้แค่เต้นแค่นี้เหนื่อยแล้ว เฮ้ย ผมไม่ได้แล้ว เอาขึ้นไป
หอมมากเลย
เต้นยังไงผมหลุด เขินจังเลยวันนี้ไม่เคยแต่ง
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ครั้งแรกเลย เฮ้ย ทางผู้ลาวันครับผม
มาเดี๋ยวมา เอ้ยมาเอาไปด้วย
กูกลับละ
โอ้
สาวบางผม เฮ้ย